ต่อจากนี้ไป เป็นการแสดงธรรมก่อนฉันเรื่อง เล่าวิญญาณหลังตายสู่ฟัง โดยพ่อท่านสมณโพธิรักษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ พุทธสถานสันติอโศก ขอเชิญท่านติดตามรับฟังได้ณ บัดนี้
แต่ถึงอย่างไรอาตมาก็ขอฝากด้วยเรื่องของสาระสัจจะจากที่อาตมาได้อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นี้ว่าคนเราเนี่ยยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิด เพราะฉะนั้น คุณจะต้องเกิดมาอยู่ในสังคมอีกจะเป็นมนุษย์อะไรอีกเนี่ยอย่าไปประมาท เพื่อพอเอาไว้เลยว่าต้องสร้างกุศลให้ตนเองจนชาติหน้าจะเกิดมาเป็นคนได้อีก ถ้าไม่เช่นนั้นคุณก็จะต้องไปเกิดในนรกหรือแม้ไปเกิดในสวรรค์ก็เสียเวลา เพราะสวรรค์มันสวรรค์ลวง คนตายแล้วไปอย่างไรเอาเล่าตรงนี้อีกที อาตมาก็เล่าซ้ำเล่าซากคือมันเดาไม่ออก แต่มันก็อธิบายไม่ได้อธิบายยากแต่อาตมาก็พยายาม ที่จะสื่อให้พอเข้าใจมันเป็นอจินไตยมันเป็นเรื่องที่คิดยากแต่ก็เทียบเคียงเท่านั้นเอง นะ คนตายแล้วไปอย่างไรอยู่อย่างไร เราไม่เข้าใจว่าวิญญาณตายไปแล้วมันเป็นยังไงแล้วเดากันผิดหมด เดากันไปเหมือนจะเป็นแล้วก็มาสร้างหนังหลอกกันเต็มไปหมด มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก อ่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นมาเป็นตัวเป็นตนได้อย่างนั้นนะนะตายแล้วไปเป็นตัวเป็นตนได้อย่างนั้นโอ้โหพวกคุณอยู่ไม่สุขลงนี่มีญาติโยโกติกามีคู่แค้นคู่รักอะไรเยอะแยะเลยโดยเฉพาะคู่แค้นมันมาบีบคอคุณตายหมดแล้ว ก็คนตายไปแล้วมันมาได้ใช่ไหมเป็นตัวเป็นตนมาได้มันก็มาบีบคอคุณหมดแล้วจะไปเหลืออะไรเพราะมันไม่เห็นตัวเขานี่คนตายแล้วมันไม่เห็นตัวมันวิญญาณมาได้ใช่ไหมมันมาฆ่าแกล้งคุณไปหมดแล้ว หรือไม่ไม่ถึงกับขนาดฆ่าแกล้งป่านนี้มาแกล้งคุณตลอดเวลาแล้ว ใช่ไหมมันเป็นคนคุณเป็นคนชังของเขาอ่ะเขาก็มาแกล้งคุณหรือคุณเป็นคนรักของเขาเขาก็มาหาคุณตลอดวันแล้วมันเล่าคุณก็เจอแต่ผีนั่นแหละ ผีก็มาหาคุณผีคนที่เป็นคนรักรักนะเป็นลูกก็มาหาแม่เป็นพ่อก็มาหาลูกเป็นแม่ก็มาหาลูกเป็นผัวเมียก็มาหาผัวมาหาเมียเป็นคู่รักก็มาหากันยิ่งรักกันจีจี้จ้าจ๋าตากกันไปไม่ต้องไปทำมาหากินพอดีเลยมันมาหากันวันยังค่ำคืนยังรุ่งอยู่นั่นแหละก็มันไม่มีอะไรแล้วมันตายแล้วอ่ะมันไม่ต้องไปทำงานอะไรแล้วอ่ะ ใช่ไหมมันว่างอ่ะคนตายมันว่างอ่ะผีมันว่างอ่ะ นึกออกไหม ผีมันว่างอ่ะมันก็มาหาคนอยู่ตลอดกาลนานแต่ความจริงมันไม่ใช่มันไม่เป็น ถ้ามันเป็นมันต้องเป็นอย่างที่อาตมาว่าใช่ไหม นี่เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่อาตมาใช้พิสูจน์ให้คุณฟังเป็นเหตุผลหนึ่ง ว่าคุณจะไปหลงไหลได้ว่าผีตายแล้วจะต้องมีต้องมาต้องโน่นตรงนี้ไม่มีหรอก วิญญาณนี่ของใครของมัน บุญบารมีของใครของมันเป็นพลังงานอย่างหนึ่ง มันเป็นอัตภาพชนิดหนึ่ง คุณยังละอัตภาพล้างอัตภาพจนให้เกิดสะเพลินไม่ได้มันก็เป็นพลังงานที่เกาะกลุ่มเป็นพลังงานรวมอยู่เป็นกลุ่มหนึ่ง แต่มันไม่ใช่เป็นรูปตัวตนเป็นบูบูแล้วก็จะไปเป็นแสดงตัวแสดงตนอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่มันเป็นพลังงานที่มองไม่เห็นขนาดพลังงานแสงเสียงไฟฟ้ายังมองตัวมันไม่เจอเลย นี่มันละเอียดกว่าแสงเสียงไฟฟ้าความร้อน มันยิ่งกว่าฟิสิกส์มันไม่มีตัวตน แต่มันก็เป็นกลุ่มพลังงาน อาใช้ภาษานี้คงพอเข้าใจ แล้วมันมีบาปมีบุญก็อยู่ในนี้ ของตนเองคนอื่นแบ่งเอาไปไม่ได้แล้วจะไปเป็นฤทธิ์เป็นเดชของคุณก็ไปของคุณคุณมีฤทธิ์บาปคุณก็เป็นนรก คุณมีฤทธิ์บุญก็เป็นสวรรค์ถ้าเป็นสวรรค์โลกีคุณก็ไปหลงเสพอยู่ตรงนั้น เช่นคุณนอนหลับ คุณก็ฝันไปโอ้ฝันไปได้สิ่งที่คุณชอบ ไปได้ดอกไม้ไปได้ของที่ชื่นใจไปได้อะไรชื่นใจคุณก็ขึ้นสวรรค์โอ้ยมีแต่ของชอบสถานที่ก็เป็นที่น่าชมน่ารื่นรมอ่าที่อยู่ก็รื่นรมได้ของกินก็น่ารื่นรมได้ของดมก็น่ารื่นรมเสียงก็ไพเราะน่าชื่นชมคนที่ต้องการวัตถุที่ต้องการเป็นของที่สมใจในฝันของคุณนะคุณฝันสมใจคุณก็เป็นสวรรค์คุณอยู่อย่างนั้นแหละนั่นแหละคืออารมณ์จิตที่เป็นตายแล้วไม่เกี่ยวกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสไม่เกี่ยวกับตาหูจมูกลิ้นกายไม่เกี่ยวกับวัตถุเลยแต่คุณก็ปั้นเป็นตัวเป็นตนตามที่คุณจะปั้น เป็นรูปร่างนิมิตอะไรก็แล้วแต่ตามที่คุณยึดคุณถือมันมีจริงๆนะคุณฝันจริงๆเคยฝันกันทุกคนนะนะเป็นสภาพอย่างนั้นจริงๆแล้วในขณะที่ฝันนั้นมันเหมือนจริงไหม เหมือนเหมือนมันไม่เหมือนแล้วมันก็เป็นจริงตามที่คุณสมมุติแล้วไอ้ที่ไอ้ที่คุณฝันนั่นน่ะ มันเหมือนจริงที่คุณรู้สึกว่ามันจริงเลยแล้วมันก็จริงของคุณล่ะแต่ซ้อนออกไปจริงๆนะมันมันมีสะอโนดาตจริงไหม มันมีกลิ่นหอมที่นอยในฝันจริงไหม มันมีดอกไม้ดอกไร่อะไรจริงไหม มันไม่จริงสักอย่างแต่มันจริงเหลือเกินที่คุณเป็น ในพลังงานเนี่ยเป็นความรู้สึกธาตุรู้สึกจะต้องจมอยู่ตรงนั้นสวรรค์ตรงนั้นถ้ามันชื่นชมคุณก็ไม่อยากหนี นานไหม คุณจะจมอยู่ในสวรรค์นี่นาน จนกว่าคุณจะเบื่อจะเซ็งจะคลายแล้วค่อยออกมา เสียเวลา ของหลอกมันไม่จริงอ่ะ ตายอ่ะเอ้ยเป็นนรกล่ะไม่ใช่สวรรค์นรกล่ะนรกก็ทุกข์ ทุกข์โอ้โหคุณไปเจออะไรนี่ฝันร้ายคุณฝันร้ายคุณนึกตอนฝันร้าย โอ้โหมันทุกข์มัน ทุกข์มหาศาลทุกข์จะทุกข์เจ็บปวดขนาดไหนก็แล้วแต่ มันก็ทุกข์จริงอย่างนั้น ตามที่วิบากของคุณมี ฝันมันก็แค่ปั้นนิมิตแต่วิบากมันคือของจริง ที่คุณจะต้องได้รับวิบากอย่างนั้นอย่างนี้เขาสมมุติว่าตกกระทะทองแดงสมมุติว่าขึ้นต้นงิ้วมันก็จะเจ็บจะปวดคุณจะเจ็บจะปวดยังไงก็เป็นความเจ็บปวดที่ไม่ใช่รูปธรรมหรอกมันก็เจ็บปวดใจคุณเจ็บคุณปวดมันมีรูปที่ไหนแต่มันเจ็บมันปวด นะ คุณก็จะเจ็บปวดกลัวไม่อยากเจอไม่อยากเอาคุณก็ดิ้น ดิ้นออกมาในขณะที่คุณมีทวารห้าทวารข้างนอก คุณมีอายตนะคุณมีนี่ดิ้นคุณก็ออกมาคุณก็มาเอาตาไปรูปโน้นหูรูปมันหายไปไอ้ที่คุณไปอยู่ในตอนนั้นมีแต่เฉพาะภพของใจ มีทุกข์นรกนั้นอยู่ในใจตอนนั้นมันก็คลายไปมันก็ออกมาเป็นอะไรอื่นนี้ไปมันก็แตกสลาย ตัวนี้แตกสลาย ไอ้ตัวที่เป็นนรกในฝันนั้นมันแตกสลาย มันก็ไม่มี นะ แต่ทีนี้คุณตาย คุณไม่มีตาแล้ว คุณไม่มีตาที่คุณจะดิ้นออกมาทางตาคุณจะมีไม่มีหูจะดิ้นออกมาทางหูคุณไม่มีอายตนะไม่มีนามไม่มีรูปขันธ์ทั้งหมดตัดอายตนะห้าข้างนอกหมดคุณมีแต่ทวารจิต คุณลงนรกในทวารจิตคุณดิ้นแล้วคุณก็จะออกมาไม่มีให้ออกแล้วคุณจะดิ้นทุกข์อยู่ตอนนั้นไปไหนไม่ได้จะต้องทุกข์จนกว่าจะหมดพลังของวิบากอกุศลที่คุณมี จะนานหรือช้าเท่าไหร่ก็เท่านั้น เท่าที่พลังวิบากของคุณจะมีทุกข์คุณก็ดิ้นอยู่ตรงนั้นคุณดิ้นออกไม่ออกเหมือนกับคุณนอนฝันหรอกแต่มันก็ทุกข์อย่างนั้นน่ะ นึกออกไหมว่ามันทุกข์อย่างนั้นน่ะ มันมีจริง แต่มันไม่จริงหรอกนะแต่มันก็จริง ไม่รู้จะพูดภาษาว่ายังไง คุณนึกออกว่ามันจริง แต่มันไม่จริงตรงที่ว่าคุณล้างมันได้เปลี่ยนมันได้สวรรค์ก็เปลี่ยนได้นรกก็เปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นจึงมาศึกษาเลิกยึดเลิกติดสิ่งเหล่านี้ ไอ้นรกคุณไม่อยากติดแต่วิบากมันไม่ยอมให้คุณปล่อย คุณต้องทำอันอื่นให้กลบทำกุศลกลบ ให้มีพลังสังเคราะห์สังเคราะห์ทำให้พลังวิบากที่บาปวิบากอกุศลนี้ลดฤทธิ์ลดอำนาจ คุณก็จะได้พลังกุศลนี้ขึ้นมาทดแทน ก็จะเบา จะไม่หนักจะไม่หยาบไม่ทุกข์ร้อนหนักหนาอย่างนั้นขึ้นมาเรื่อยๆแต่ถึงสวรรค์โลกีคุณได้สวรรค์โลกีอาศัยก็ยังดีกว่าคุณลงนรกใช่ไหม อ้าวคุณก็สร้างสวรรค์โลกีนี้ด้วย สูงไปกว่านั้นสวรรค์โลกุตระก็คือแม้สวรรค์โลกีเราก็อย่าไปยึดเป็นเราเป็นของเราแต่เป็นกรรมปฏิสรโน คุณสร้างกรรมสร้างวิบากคุณก็ต้องมีได้อาศัย อ่า ได้อาศัยเช่นอาศัยสมองก้อนเท่านี้ อาตมาก็ได้มีของอาตมาเท่านี้ อาศัยฝีมือความสามารถเท่านี้อาตมาก็ได้อาศัยอย่างนี้อาศัยหน้าตาเนื้อตัวสังขารมีความเจ็บความป่วยความแข็งแรงอ่อนแอก็เท่าที่อาตมาสร้างวิบากซึ่งมันเป็นอจินไตยมันเป็นลึกๆซึ้งมาก เพราะเราจะไปสั่งสมเลยอกุศลด้วยประการทั้งปวงแม้นิดแม้น้อยในแง่ไหนเชิงไหนก็อย่าไปเอาอกุศลละอกุศลวิบากใช่ไหม แต่ถ้าเราสร้างแต่กุศลวิบากมันก็จะมามีดีขึ้นมาทดแทนทดแทนและคุณก็จะได้เป็นกรรมปฏิสโรเป็นเครื่องอาศัยของคุณคุณได้อาศัยแม้กุศลโลกีที่ดี รวยก็รวยหล่อก็หล่ออำนาจก็มีฉลาดก็ฉลาดขยันก็ขยันอดทนก็อดทนกตัญญูกตเวทีก็ดีมาก มันดีไหมล่ะ มีคนมีกุศลอย่างนั้นน่ะดีไหม ดีกว่าคุณจะไปได้ อกุศล พร้อมกันนั้นคุณก็ละกิเลสตัวพวกที่มันไปทำบาปไม่ทำ ทำแต่บุญ แม้บุญก็อย่ายึดเป็นเราเป็นของเรา ซ้อน โลกุตระคือวางแม้บาปแม้บุญ แต่เราไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีบุญเราสั่งสมบุญสจิต กุศลสุปสัมปทา ไม่ทำบาปทั้งปวงทำแต่กุศลให้ถึงพร้อมแต่จิตซ้อนไปอีกชั้นหนึ่งอย่ายึดเป็นเราเป็นของเรา เรียนธรรมะมามากแล้วว่าไอ้ยึดเป็นเราเป็นของเรานี่คุณมีดีเป็นของตนก่อนแต่ยังไงมันก็เป็นของคุณนั่นแหละ ให้โลกนะเขายัดเยียดให้มาเขากล้าไม่กล้าแย่งของคุณเพราะมันเป็นกรรมสกตาเป็นของคุณมรดกของคุณทุกคนก็ด้วยสุจริตสัจจะเขาก็ต้องให้คุณเพราะของคุณเขาไม่เอาหรอกเขาจะให้ ดีไม่ดีคนอื่นเขาอยากจะเอาของเขามาให้ด้วยซ้ำไปอยากร่วมหุ้น ฟังความเข้าใจว่าอยากร่วมหุ้นเราอยากร่วมหุ้นแม้เรามีนิดนึงก็ ขอร่วมหุ้นพระพุทธเจ้าหน่อยเถอะ เอาไหมเอาไหม ให้ร่วมหุ้นกับพระเจ้าเอาไหม ใครไม่เอายกมือขึ้น ไม่มีสักครึ่งมือ แม้แต่ครึ่งมือยังไม่มีเลยใครก็อยากร่วมหุ้นพระเจ้า มันก็ดีทุกอย่างเห็นไหมเพราะฉะนั้นกุศลโลกีก็ต้องสั่งสมไว้แต่มนสิการโยนิโสมนสิการทำแต่เพียงใจในใจเท่านั้นแหละว่าเออดีมีดีเนี่ยเราก็อย่ายึดดีเป็นของเราถ้ายึดมากๆมันก็เป็นมานะเป็นอัตตายึดดีถือดีใครแตะไม่ได้ใครต้องไม่ได้ใครดูถูกไม่ได้ใครพูดพาดพิงวิจารณ์ไม่ได้วิจัยไม่ได้โน่นมันไปโน่น มันถือมันถือมาก ถ้าถือน้อยก็เอาแต่น้อยแม้แต่ที่สุดยังยึดเป็นเราเป็นของเราก็ยังติดเป็นภพเป็นชาติ อย่างโสอย่างพระพระพระโพธิสัตว์เนี่ย ยังอาศัยดีนี้อยู่แล้วก็ฝึกการวางดีนี้ด้วย พร้อมกันนั้นก็สั่งสมดีเป็นสัมมาสัมโพธิญาณ สะสมสัมมาสัมโพธิญาณก็จะมีดีไปเรื่อยดีมีสัมมาสัมโพธิญาณมีคุณธรรมคุณวุฒิมีอะไรต่างๆนานาแหละเป็นสมบัติทางโลกทางธรรมมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรื่อย และมันยิ่งมากนี่นะยิ่งวางยากยิ่งมากยิ่งวางยากยิ่งมากยิ่งลองของนะยิ่งมากยิ่งวางยากยิ่งมากยิ่งวางยากมันซับซ้อนอย่างนี้ เหมือนกับคุณมีทวนทองเท่าหนวดกุ้งก็นอนสะดุ้งจนเรือนไหว ถ้ามีทองเท่าหัว อ่าแล้วจะทำยังไง กระทืบบ้านแน่เลยไม่ใช่นอนจนเรือนไหวมันกลัวจนบ้านสั่นสะเทือนเลยถ้ามีทองเท่าหัวใช่ไหมมันก็จะหวงแหนยิ่งกว่าทองเท่าหนวดกุ้ง จะปล่อยออกจะให้ใครไปยากยิ่งกว่าเก่า ชั้นใดก็ชั้นนั้นน่ะสิ่งที่เป็นคุณค่าที่ดีวิเศษที่เรามีมากๆมันก็จะรู้สึกอาลัยอาวรณ์หวงแหนเหมือนกันเพราะพระโพธิสัตว์นี่จะต้องหัดสร้าง ก็หัดปล่อยหัดสร้างก็หัดปล่อยก็ไม่ได้หมายความว่าไอ้ที่เราสร้างเป็นไอ้ที่เราทำกรรมนั้นได้เราทำกุศลนั้นเก่งทำกุศลนั้นแข็งแรงทำกุศลนั้นเป็นเป็นอัตโนมัติด้วยมันก็ไม่ใช่ของเราก็ไม่ใช่มันก็เป็นของเราแต่มนสิการทำที่ใจในใจเท่านั้นว่าไม่ใช่ของเรา ซึ่งเป็นขั้นสุดยอดของพระอรหันต์ แม้แต่พระอนาคามีนี่ก็ยังวางไม่สนิท อันนี้ก็ค่อยๆศึกษากันไปเป็นขั้นเป็นตอน สรุปและข้อสำคัญก็คือสร้างกุศลไว้ โลกุตระนั้นมันจะมีทั้งกุศลและมีทั้งกุศลโลกีและกุศลโลกุตระซ้อน ถ้าปฏิบัติหลักพระพุทธเจ้านะ ถ้าไม่ปฏิบัติหลักพระพุทธเจ้าไปเป็นฤาษีนั่งสงบไม่ได้ทำกุศลไม่ได้ทำอะไรใครยังไง ทำดีแล้วก็โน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 ไม่ได้อะไรออกเรี่ยวออกแรงอะไรแล้วไม่ค่อยรู้โลกวิทูไม่ค่อยรู้โลกรู้อะไรสร้างสรรค์ไม่เป็นก็ได้ ไม่มีกุศลโลกี ทำใจให้ว่างซึ่งจริงๆแล้วมันก็ใจมันไม่มีบทพิสูจน์ที่แท้คุณถูกกระทบกระแทกกระเทือนขนาดนี้นี่ คุณจะเห็นกิเลสคุณไหมและคุณสู้กิเลสมีวิธีทำกิเลสให้คุณลดลงไปไหมในแง่ด้านนั้นด้านนี้ด้านนั้นด้านนี้ด้านลาภก็ดียศก็ดีสรรเสริญก็ดีรูปก็ดีรสก็ดีกลิ่นเสียงสัมผัสก็ดีนี่ต่างๆนานาซึ่งธรรมชาติคุณจะต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วสิ่งเหล่านี้นี่แหละ มันทำให้คุณไหวไหมอย่างอาตมาทุกวันนี้นี่นะ เป็นโพธิสัตว์ มีบุญบารมีเรื่องลาภขนาดนี้คนเอามาทำบุญล้านหนึ่งสองล้านเออสบายสิบล้านจะสบายไหม ร้อยล้านเนี่ยมันจะมีเออมันน่าจะยศไว้เหมือนกันนะร้อยล้านพันล้าน เออแล้วมาให้หมื่นล้าน เออ หลวงตาบัวเนี่ยพันล้าน วางไม่ลง ตอนนี้ยึกจักมันไม่น่าทำแล้วก็ยังทำอยู่ เห็นชัดๆเนี่ย ไปยุ่งเกี่ยวทำไหมถ้าเป็นอย่างนี้ไปเลยเลิก อ่าก็ของเขาเอามาทำบุญเขาเอามาทำนี่เรื่องขนาดนี้ปล่อยให้ฆราวาสเขาทำไปเลยเสร็จแล้วก็เราวางมือนี่ไม่ได้เป็นหัวหน้า ดีไม่ดีถือกุญแจเองเลยกุญแจเซฟ วายา <laughs> นะมันก็ซ้อนนะ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องจริงมันจะมีบารมีเสริมซ้อนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งจะมีมาใหญ่ ต่อไปคนจะมาทำบุญกับอาตมานี่จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็เป็นโจทย์ของอาตมาเอง อาตมาจะแพ้หรือจะชนะมันต้องดูอีก มันต้องจริงมันต้องมีมีจริงๆเลยเป็นจริงๆอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพระเจ้ามคธมาแบ่งบ้านเมืองให้โตกว่ากบิลพัส ท่านก็สบายเฉยๆถ้าไม่เอาเอาไปทำไมครึ่งของมคธแบ่งคนละครึ่งของมคธใหญ่กว่ากบิลพัสเพราะกบิลพัสเป็นกรุงเล็ก เป็นเป็นแคว้นเล็ก มคธนี่แคว้นใหญ่กว่าแคว้นแคว้นมคธแคว้นอะไรของพระเจ้าเปรตที่อ่ะ นั่นสิแคว้นอะไรแคว้นโกศล พระเจ้าเปรตที่ แคว้นโกศลก็ใหญ่กว่า กบิลพัส แต่นั่นแหละก็ไม่ได้หมายความว่าทรัพย์ของพระเจ้าเท่ากบิลพัส ไม่ใช่ทรัพย์ของท่านมากกว่ากบิลพัส ฝากคนนั้นคนนี้อยู่มีคุ้มทองสี่ทิศอะไรนี่ตามพระโพธิสัตว์ต้องมีซึ่งศึกษาดีๆแล้วจะเข้าใจมันไม่ใช่เข้าใจง่ายพวกนี้ภาษาธรรมภาษาคนภาษาธรรมพวกนี้มันลึกซึ้งนะก็ค่อยเป็นไป สรุปอีกทีนึง ก็ขอให้พวกเราเนี่ย เรียนรู้กุศลโลกียะคืออะไรพร้อมกันนั้นในขณะปฏิบัติกุศลโลกียะเราก็จะต้องทำกุศลโลกุตระด้วย คือวางปลดปล่อยอย่าให้มันเป็นโลภโกรธหลงนี่คือตัวแท้ คุณทำไปในขณะนี้นี่สร้างสรรค์อย่างคุณทำงานในที่นี้คุณทำกสิกรรมโอ้โหได้ผักได้พืชมาทำบุญทำทานทำอะไรได้ไปก็แล้วเราอย่าไปตามติดว่านี่ของโก ของโกกูทำอ่ากูจะต้องมีหน้ากูจะต้องได้รับคำชมเชยกูจะต้องได้รับเชิงนั้นเชิงนี้จากเนี่ยเนี่ยกินผักกูนะ ยังไม่ค่อยช่วยกูไม่ค่อยเห็นแก่กูนะอะไรแล้วแต่โอ้โหมันละเอียดนะขนาดพูดแค่นี้มันยังน้อยไปใช่ไหมมันยังมีสิ่งที่ไปเอี่ยวไปเกี่ยวข้องเยอะแยะไป มากมายเราต้องเรียนรู้ใจของเราเออเนี่ยอย่ามาหลงติดหลงยึดมาเป็นตัวกูของกูอยู่นะฝึกไปเถอะมันมีมากเลยคำว่าตัวกูของกูเท่านี้ มากเหลือเกิน ซึ่งเกี่ยวข้องกับทางวัตถุด้วยเป็นโอฬาริกอัตตามโนมยอัตตาที่นี่ไม่ได้ ไม่ได้แนะนำไม่ได้สั่งไม่ได้เสริมซ้อนไม่ได้ช่วยไม่ได้พาคุณไปสมมุติสร้างแต่ใครติดอยู่ก็เป็นสายเจโตพวกเรานี่หลายคนมากมายซึ่งไปเป็นมาเก่ามโนมยอัตตาคือนิมิตที่ไปปั้นเป็นตัวเป็นตนแล้วก็ติดว่าเป็นจริงมีจริง พระโมคคัลลาเป็นต้น ยังมีนิมิตติดนิมิตแต่ท่านก็เข้าใจแล้วท่านปล่อยท่านวางเขาท่านแต่ท่านก็อดไม่ได้ที่มันเป็นนิมิต แต่ท่านได้เห็นว่าโอ้นี่เห็นภาพนั้นภาพนี้พระพุทธเจ้าท่านก็บอกพระพุทธเจ้าท่านจะเป็นปัญหาอะไรเพราะท่านเป็นอะไรตามใครได้หมดแล้วเพราะท่านสมมุติอะไรกับเขาได้หมด พระเจ้าบอกเออเราก็เห็นเช่นท่านโมคคัลลานะเห็นนั่นแหละท่านก็สมมุติตามได้แต่พระโมคคัลลารู้แล้วว่าถึงเป็นนิมิตนั่นก็คือของลวงของไม่จริงหรอกของเป็นสิ่งแทนเป็นเครื่องหมายแทนท่านเข้าใจแล้วแหละท่านเป็นพระโมคคัลลาที่ท่าน มีภูมิธรรมอริยคุณมากท่านก็ไม่ได้ไปติดยึดอะไรแต่มันก็เป็นเพราะสายนี้สร้างอันนี้มามาก ส่วนสายปัญญาไม่ได้สร้างนิมิต ที่มาอโศกเนี่ย มีสายปัญญามาก่อนเยอะ ในสายเจโตก็มาไม่ใช่น้อยเหมือนกันแล้วก็ยังมาเล่นลิเกกันอยู่ในนี้เยอะอีกเหมือนกันอาตมาก็เมื่อยเมื่อย เอาลงลิเกเข้ามาอยู่ในนี้ แล้วก็เป็นแต่เขาก็เป็นจริงๆเราก็เรียนรู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งแทนจะบอกว่ามีจริงไหมคนที่ยึดติดเป็นนิมิตมันเป็นนิมิตจริงเหมือนกัน แต่ว่าจะไปติดใจว่านี่เป็นจริงหรือไม่จริงแล้วก็จะไปจริงไปจังกับอันนั้นหรือไม่อันนั้นก็เป็นภูมิของตนเองแต่ถ้าเขาบอกไม่ติดใจเป็นจริงเป็นจังหรอกมันก็เป็นนิมิตน่ะมันเพราะมันก็เกิดมันก็เห็นน่ะมันก็ได้ หลายอย่างเป็นนิมิตทดแทนได้มันไม่ได้ออกมาเป็นความหมายของนามธรรมแต่มันเป็นความหมายของนิมิตหรือรูปธรรม คุณเข้าใจอันนั้นได้ไหม ถ้าเข้าใจว่าอันนี้เป็นรูปธรรมนิมิตอย่างนี้มันหมายความว่าอย่างนี้ได้มันก็จบ แต่คุณก็ใช้เนื้อแท้นั้นไม่ต้องไปติดที่นิมิตนั้น เพราะงั้นในเจโตนิมิตหรือเจโตไม่มีนิมิต เขาเราก็ต้องเรียนรู้และเราก็ต้องใช้ให้มันถูกต้อง นะมันเกิดใช้ได้เหมือนกันถ้าเป็นสายเจโตในที่นี้พวกเรานี่อย่าว่าแต่หลงนิมิตเลยไปหลงความหมายผิดๆแล้วก็ไปยึดไปเป็นตัวเป็นตนเป็นจริงเป็นจังไปอีกไปเยอะแยะมีซ้อนอยู่ในนี้ซึ่งอาตมาก็ไม่รู้จะทำไงมันแต่ละคนแต่ละคนศึกษามาหลายสายศึกษามาแล้วก็มาซับมาซ้อนอยู่ในนี้ก็อ่ะค่อยๆช่วยปลดปล่อยกันไปนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราได้เข้าใจศึกษาดีๆในชีวิตของคนมีทรัพย์อันนี้เป็นของแท้ นี่แหละคือทรัพย์เกิดมากี่ชาติกี่ชาติก็แล้วแต่ อาตมาเป็นโพธิสัตว์นี่สะสมมาไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติ มาถึงวันนี้ปีนี้พูดให้คุณฟังเนี่ย มันเหมือนคุยตัว มันก็มีเงี้ยมีสมบัติพัสถานมีนู่นมีนี่เป็นบารมีได้พอพอเป็นพอไป อ่า แต่ก็อย่างหืดขึ้นคอหนักหนาสาหัส ไม่มีอะไรทะลุทะลวงไม่มีอะไรปลอดโปร่ง แต่ก็ สู้เรารู้อาตมาไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ตรงที่ว่าอาตมาแม้ไม่ได้เกินกว่านี้ อาตมาจบจบทุกตัวไม่ได้เกินกว่านี้จบ แต่ขวนขวายนิดหน่อยพอสมควรถ้าจะขวนขวายดันไปอีก รู้สึกจะเป็นการเบียดเบียนรู้สึกจะเป็นการดันทุรังไปหน่อยแล้วพอเอาเท่านี้ มันจะต้องได้เท่านี้ก็เท่านี้ อ่าแล้วเราจะต้องเหน็ดเหนื่อยหนักหนาไปก็ทำก็เอา มันไม่ถึงตายแต่ก็รู้สึกว่าก็ไม่ถึงขนาดยากจนกระทั่ง พูดไปก็ ไม่ถึงขั้นขนาดต้องเลือดตกยางออกอย่างนะ อาตมาตั้งแต่ทำมาจนกระทั่งถึงป่านนี้แล้วเนี่ยต้องถึงขั้นเลือดตกยางออกก็ยังไม่เคยจะต้องไปสมบัติขนาดนั้นในชีวิตของอาตมานี่อุปสรรคในด้านที่จะต้องเป็นไปในเชิงบูนี่นะ อาตมาไม่เคย ไม่เคยถูกชกไม่เคยถูกตี ไม่เคยเลยไม่เคยมีศัตรูถึงขั้นศัตรูต้องมาทำร้ายร่างกายยังไม่เคยเลือดตกยางออก จะมีศัตรูไหมแข่งขันเป็นศัตรูกัน แย่งแฟนกัน มี แต่ก็ไม่เคยไป ท้าตีท้าต่อยไม่เคยไปชกกับคู่ต่อสู้งั้นแล้วคู่ต่อสู้ต้องหาเรื่องมาแกล้งมาจนกระทั่งเจ็บตัวไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยก็แย่ง อย่างเก่งที่สุดอาตมาก็แพ้ แพ้ ซึ่งเป็นการแพ้ที่มันก็ แพ้นะ อย่างแฟนคนแรกเงี้ยรักกับเราอยู่ดีๆถ้าไปมีท้องกับคนอื่นอ้าว มันก็แพ้สิใช่ไหมมันจะไปชนะได้ยังไงเนาะ อย่างนี้เป็นต้นและอาตมาก็ไม่ได้โกรธเขานะ และจริงๆด้วยเขาก็ไม่ได้ไปรักคนนั้นเออแล้วมันคืออะไรอาตมาก็งง ก็ไม่คิดต่องงช่างหัวมันวางเลิก วิบากมันเป็นอย่างนั้นช่างหัวมันอาตมายังไปเลี้ยงลูกให้เขาเลย จริง ลูกสาวเขาได้ลูกสาวคนนี้อย่าไปเลยไปนอนบ้านเขาตั้งแต่ลูกเขาคลอด เขาอยู่เนี่ยเขาก็ให้พ่อแม่เขาเลี้ยงอาตมาก็ยังไปเลี้ยงลูกเขาเลยถ่ายรูปถ่ายเรื่องไปมีนะลูกสาวก็อาตมาถ่ายรูปไปอาตมาก็ไม่ได้ถือสาถือโกรธอะไร แต่เขาก็ไม่ได้แต่งงานกับไอ้พ่อของเด็กคนนั้นหรอก เพราะเขาก็ไม่ได้ชอบมันก็มันก็พิลึกอะ อย่างนี้เป็นต้นอาตมาก็เออช่างมันเถอะ มันเป็นยังไงก็เป็นไปนี่ยกตัวอย่างให้ฟัง จากของจริงอ่ะของจริงแม้แต่ที่สุดอย่างนี้อาตมาเป็นผู้แพ้แพ้คดีศาลเงี้ย แพ้ นะ จริงๆอาตมาชนะนะ เห็นไหม ใจเราชนะใจเราวางได้ใจเราเข้าใจว่าเนื้อหาสาระแก่นแท้มันคืออะไร จริงๆนะมันเป็นความรอดของอาตมาต่างหากที่อาตมาไม่ต้องไปไปมีลูกกับคนอื่นเราก็เพราะรอดมางวดหนึ่งยังไม่พ้นมันมีวิบากต่ออีกมาแฟนคนที่สองอีกเอาดันผ่ามาเอาหลุดไปอีกอ่ามันรอดไปอีกคนที่สามอีกเอาหลุดไปอีกมันเป็นวิบากอาตมาวิบากดีต่างหากเล่า โอ้ยเราเองนะเราไม่เข้าใจนะเราเองเรายังดันทุรังโลกมันหลอกเราว่าเอาสิต้องแต่งงานต้องมีคู่ต้องอะไรอะไรเราก็ไปตามโลกที่มอมเมาเราเราไป แต่เสร็จแล้ววิบากที่เราแข็งแรงเนี่ยวิบากบุญของเราเนี่ยมันตัดให้ เป็นอุปฆาตกรรมให้ตัดออกมาตัดออกมา เราก็หลุดออกมาได้โดยอาตมาไม่จริงๆเราจะวิ่งเข้าหานะแต่วิบากมันช่วยตัด แต่ถ้าคุณไม่มีบารมีงี้อย่ามานั่งประมาทอย่างอาตมาเป็นอันขาด ตายแล้วอย่ามานั่งบ่น อย่าหาว่าอาตมายุนะ อย่าเอาอย่างช้างขี้ขี้ตามช้าง ไม่เหมือนกันละช้างทำได้มันเป็นไปโดยบารมีอาตมาว่าถือว่าบารมีอาตมาถึงเชื่อบารมี สร้างกุศลไว้เถิดและอาตมาย้ำกับบุคคลในเรื่องคู่เรื่อง ไปกามเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็ไอ้เท่านั้นแหละ นะ มันเท่านั้นแหละจริงๆแล้วล้างละออกมาจริงๆแล้วนี่คุณจะเห็นได้ว่า โอ้โหพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เสมอว่ากามมีทุกข์มาก อ่ามีสุขน้อย กามนี่ทุกข์มากมีสุขน้อยและสุขก็สุขโลกี ทะละไปกระทั่งถึงขั้นวิมุตติ หลุดพ้นได้เป็นวิมุตติหมดอัสสาทะได้จริงนะคุณถึงจะเห็นว่าโอ้โห วูปสโมสุขด้วยความสงบระงับไม่มีอารมณ์กามได้เลยเนี่ย มันสุขกว่ากันจริงๆสุขมันไม่ต้องไปเป็นภาระไม่ต้องเหี่ยวโหยหาไม่ต้องอะไรทั้งนั้นแหละมันว่างโปร่งโล่งสบายสดชื่น ไม่หนักไม่หน่วงไม่อะไรเลย คนมีความรักในใจมันหน่วงหน่วงหนักหนักโหยโหยอะไรอยู่นะถึงแม้คุณจะชื่นก็ชื่นชื่นเหนียวเหนียวชื่นชื่นเกี่ยวเกี่ยวชื่นชื่นโหยโหยชื่นชื่นอะไรอาวรณ์ชื่นชื่นผูกผูกใช่ไหม ใช่ไหม ชื่นชื่นผูกผูก จริงๆนะอาตมาบอกไม่เชื่อก็อย่าเชื่อ ทุกคนมีวิบาก เพราะงั้นจะบอกว่า มันมีวิบากนะอย่าไปจำนนมันมีวิบากทุกคนคุณต้องตัดให้ขาดจะมียังไงต้องตัดให้ขาด มันก็มีวิบากกับทุกคนแหละ เพราะจะบอกว่าเรามีวิบากอยู่เราต้องยอมแพ้อย่าไปยอม เลิกให้ได้เลิกให้ได้สู้กันให้ ขาดคาไปเอาไม่ได้ชาตินี้แหละชาติไหนเอาไม่ได้ทุกชาตินะชาติไหนมันมีมาก็เอาไม่ได้ทุกชาติขาดให้ได้อาตมาถึงตั้งใจเลยว่าอาตมายังมีวิบากอย่างนี้อยู่อีกชาตินุ่งชาติหน้าจะมีอะไรอีกต่ออีกไม่รู้ละ อาตมาก็ตั้งใจไว้เลยว่าจะถ้าเผื่อว่าอาตมาจะบำเพ็ญนี่จะถึงขั้นเป็นพระพุทธเจ้าปางนี่เป็นพระพุทธเจ้าอาตมาจะเป็นพระพุทธเจ้าที่ไม่ต้องมีคู่มาตอแย ไม่แต่งงาน อ้าวพระสมณโคดมท่านอยากมีคู่แต่งงานช่างท่าน วิบากของท่านท่านสร้างของท่านคณะแต่อาตมาตั้งปณิธานจะพยายามบำเพ็ญไม่ให้มีคู่แต่งงานในปางที่พระพุทธเจ้าก็มี พระพุทธเจ้าองค์ที่ไม่แต่งงานก็มีนะ องค์อื่นๆอาตมาจะเอาอย่างองค์ที่ไม่แต่งงานจะสร้างปณิธานนี้เอาให้ ให้หมดเกลี้ยงไม่ให้มีวิบากที่จะต้องมานัวเนียต่อแยเรื่องนี้แล้ว พอจะบวชก็ไม่ต้องไปมีอะไรพวกนี้ให้เป็นภาระ ออกมาบวชอย่างอย่างไม่มีเลยแม่เนี่ยพระพุทธเจ้าสมณโคดมลูกก็หนึ่งเมียอีกหนึ่งโอ้ <laughs> นะ มันก็รู้สึกไม่สุขหรอกไม่ไม่เข้าทางมันไม่ดูดีอาตมาครับว่างั้นนะนะ มันมันก็อยู่ที่กรรมทุกอย่างอยู่ที่กรรมเรา บำเพ็ญ สร้างกรรมนั้นให้สมบูรณ์ คุณจะตั้งใจอย่างไรเข้าใจให้ดีว่าต้องวางต้องปลดต้องปล่อยต้องอะไรไปทุกทีทุกทีอย่างนี้แหละ พูดไปแล้วอย่าไปหาว่าอาตมายุกลับไปบ้านแล้วก็ตีกันเลยนะนะเนี่ย ไม่ว่าลูกไม่ว่าเมียตีกันใหญ่เลยนี่ขออภัยนะอย่าเชียวนะต้องค่อยๆศึกษาค่อยๆบำเพ็ญค่อยๆเป็นไปทีละเปราะทีละขั้นให้ดีๆพูดไปแล้วเดี๋ยวก็หาว่าอาตมาไม่ไม่ช้อนไว้ให้ได้ไปดุนๆเลยเอาไปทั้งดิบๆเอาไปถึงก็ ซัดเลย อาตมาเนี่ยโดนปืน เนี่ยเพราะ ผัวที่รักนี่ทีเดียว ผัวเมียเขาแตกกัน ให้พ่อให้ลูกให้แม่เขาแตกกันอาตมาโดนคดีนี้โดนข้อหานี้มันมากแล้วอาตมาไม่เคยไปยุแย่อย่างนั้นแต่ว่า มันจะต้องทำอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าทำได้คุณก็ทำให้มันให้มันเรียบร้อยอย่าให้มันเป็นอะไรแต่อะไรของคุณแต่ละคนแต่ละคนวิบากของใครของมันมากยากน้อยมันยากมันมากอะไรของใคร ก็จะไปเป็นยังไงได้ของคุณบางคนจำนวนชาตินี้มันยังไม่ได้ก็ต้องให้มันดีที่สุดเท่าที่มันจะลดหย่อนมาได้มากที่สุดก็เอาแค่นั้นก็แล้วกันสุดท้ายต้องตายเออตายก็ยังหย่ากันขาดไม่ขาดอ่าก็เรื่องของคุณแหละแต่ถ้าใครบอกว่าเออหย่าขาดได้ชาตินี้หมาก็เอาเลยแต่ให้มันเรียบร้อยนะ ถ้าไม่เรียบร้อยอย่าไปก่อเวรก่อภัยมาแล้วก็ชักศึกเข้าบ้านมาถึงวัดถึงวาด้วยไม่ดีนะ <laughs> ต้องบอกกันไว้ก่อนไม่งั้นมาเดียวมันจะยุ่ง เนี่ยอาตมาพยายามเกลี่ยให้ฟังแม้แต่มีอจินไตยอะไรก็หยิบมาอธิบายให้ฟัง สรุปแล้วทุกอย่างในต้องมาเลิกมาละสร้างอันนี้แหละเป็นทรัพย์ที่แท้ที่ดีที่สุดโลกุตรทรัพย์อริยทรัพย์เนี่ย โลกุตรทรัพย์หรืออริยทรัพย์นี่วิเศษวิเศษกว่าทรัพย์อะไรๆทั้งมวลน่ะนะเอาละอาตมาคิดว่าการเทศวันนี้ได้ขยายความอะไรอะไรขึ้นมาถึงป่านนี้แล้วก็คงได้เข้าใจอะไรลึกซึ้งเพิ่มเติมขึ้นก็นำไปปฏิบัติให้ได้มากได้ผลก็แล้วกันเอาเอวัง มีคำถามมาว่าให้ช่วยอธิบายความหมายของคำว่า อรูปราคะต่างจากรูปราคะอย่างไรช่วยยกตัวอย่างรูปราคะและอรูปราคะให้เห็นชัดด้วยค่ะ โอ้โหก็บอกว่ารูปราคะเนี่ยมันก็สูงแล้วอรูปราคะก็ยิ่งไม่เป็นรูปในรูปอีกมันยิ่งลึกอีกแล้วจะให้มายักยกตัวอย่างให้ชัดๆเป็นรูป <laughs> ก็มันไม่ใช่รูป อ่า อ่ะขอฝากไว้คำหน้านะ ธุ